สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Health and Healthy ออกกำลังวันละนิดเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆออกกำลังเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่จะพิเศษกว่าสัปดาห์อื่นๆ คือเราจะมีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะคะ และอุปกรณ์นั้นก็คือดัมเบลขวดน้ำที่เด็กๆประดิษฐ์ขึ้นเองจำได้ไหมเอ่ย ถ้านึกออกแล้วเด็กๆเตรียมดัมเบลทรงพลังกันได้เลยค่ะโดยเราจะถือดัมเบลข้างละ1ขวดนะคะ กางขาเล็กน้อยก่อนออกกำลังด้วยนะลูก แล้วเรามาเริ่มท่าที่1กันค่ะ ยกแขนขึ้นลงสลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ 10 ครั้ง อย่าลืมนับกันด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่2 เราจะเปลี่ยนเป็นยืดแขนไปด้านข้างกันบ้างนะคะ ยืดแขนเข้าและยืดแขนออก 10 ครั้ง เราจะเริ่มจากข้างซ้ายกันก่อนนะคะ อย่าลืมกางขาเล็กน้อยนะลูก นับไปด้วยนะคะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่3 เด็กๆจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ยืดแขนไปด้านข้าง เข้าและออก แต่เราจะเปลี่ยนเป็นข้างขวานะคะ เก่งมากเลยค่ะ นับด้วยนะลูก เยี่ยมค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่4 เราจะใช้แขนสองข้างพร้อมๆกันนะคะ โดยการยืดเข้าและออกทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ เวลายืดแขนพยายามยืดให้ตึงเลยนะคะ แล้วก็เหวี่ยงแขนออกไปให้สุดพลังเลยนะ เก่งมากเลยค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน และท่าที่5 ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาชกไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่า ยืดแขนเข้าออกไปข้างหน้านะคะ สลับกันซ้ายและขวา 10 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกางขาด้วยนะลูก ชกให้เต็มที่เลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดัมเบลทรงพลังของเรา ทรงพลังสมชื่อไหมคะ เด็กๆสามารถนำดัมเบลมาใช้ออกกำลังได้ทุกเช้าเลยนะคะ เพื่อร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงของเด็กๆทุกคน ลองชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังด้วยกันก็ได้นะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาแบ่งปันให้คุณครูดูบ้างนะ วันนี้ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ